มาดูแนวทางหวยฮานอยรวมในวันที่ 29 นะคะ ส่วนฮานอยวันที่ 28 นะคะ มาดูกันนะคะว่าเข้าไหมนะคะ มาดูแนวทางกันเลยนะคะ วันที่ 29 นะคะ ที่แอดจะให้นะคะ แอดได้คิดคำนวณแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปเป็นเพียงสื่อเท่านั้นแค่การคิดคำนวณนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 @p พารวยด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าแนวทางที่แอดให้ จะเข้าปังหรือไม่นะคะในวันที่ 28 นะคะ แนวทางในวันที่ 28 ของ ฮานอยนะคะ เนี่ยค่ะฮานอยที่แอดให้ไปในตารางมี 3 มี 6 มี 0 มี 8 มี 6 มี 2 นะคะ ฮานอยแอดให้ฟันรูดที่ 6 นะคะ คือ 6 ไม่มานะคะในวันนี้นะคะ ตัวรูดไม่เข้าตัววิ่งไม่เข้านะคะ แต่เข้าตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ 3 2 2 3 นะคะ เข้าที่ฮานอยพิเศษนะคะ 3 2 3 นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาเข้าปกตินะคะ ตรงๆนะคะ 2002 นะคะ เนี่ยเข้า2นอยนะคะ ในวันที่ 28 นะคะ VIP ออก 77 นะคะ 74 นะคะ แอดให้ไปที่ 38 แล้วก็ 66 ออก 77 นะคะ เนี่ยค่ะ มาดูแนวทางกันเลยค่ะ ในวันที่ 29 นะคะ แอดได้คิดคำนวณแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าแอดจะจับคู่ให้คู่ไหนบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ แอดคิดคำนวณออกมาได้นะคะ ได้ 5 ได้ 2 ได้ 9 ได้ 4 ได้ 5 ได้ 9 นะคะ ชนที่ 2 ตัวนะคะฮานอยนะคะฮานอยรวมในวันที่ 29 นะคะ ถ้าใครชอบคือตามนะคะ ใครชอบตัวไหนก็วิ่งรูดไปเลยนะคะแอดให้แค่เป็นแนวทางแค่การคิดคำนวณนะคะ แอดบอกได้แค่ว่าฮานอยแอดเข้าปังจริงนะคะ ถ้าหลุดได้แค่วันเดียวนะคะ ไม่เกินนั้นนะคะ ถ้าหลุดแต้มหนึ่งถ้าใครชอบตัวไหนก็สมมุติแอดให้ไป3 3 4 อย่างเงี้ยก็เพิ่มเป็น 3 5 3 6 อย่างนี้ได้นะคะ นะคะฮานอยแอดจะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูตัววิ่งกันเลยนะคะ ว่าแอดให้วิ่งรูดที่ตัวอะไรนะคะ ตัวไหนดีนะคะ แอดให้ไปที่ 5 แล้วก็ 9 นะคะฮานอยรวมนะคะ ถ้าใครชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ แอดให้ไปที่ 5 แล้วก็ 9 นะคะ วิ่งรูดนะคะ มาดูตัวจับคู่กันเลย แอดจับคู่ให้นะคะ 5 4 5 5 5 9 นะคะ แล้วก็ 2 4 2 5 เนี่ยค่ะแอดจัดคู่ให้ได้แล้วนะคะ9คู่นะคะมี ใจชอบไหมคะคู่ไหนชอบไหมคะมีคู่ชอบไหมคะในแนวทางวันที่29นะคะถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านเลยนะคะ แอดให้ฟันรูปไปที่5แล้วก็9นะคะแต่ไม่รู้จะเข้าฮานอยอะไรนะคะมาดู รอดูผลกันพรุ่งนี้นะคะวันที่29นะคะว่าฮานอยแอดจะเข้าไหมนะคะ เนี่ยค่ะแอดให้ฟันรูดที่5แล้วก็9นะคะ แอดให้ไปที่5 4นะคะ5 4 5 9เน้นๆหน่อยนะคะตัวชนนะคะ เนี่ย5 4กับ59เนี่ยค่ะแอดว่าต้องได้เห็นแน่นอนนะคะ นะคะฟันรูดที่9แล้วก็4แล้วก็5นะคะเนี่ย ตามนี้เลยนะคะถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะส่วน2442นี่ก็มาบ่อยอยู่นะคะฮานอยนะคะถ้าใครชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ ตามนี้เลย ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะถ้าเข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube 99 FP พารวยด้วยนะคะยังไงแอดขอฝากช่องด้วยนะคะขอให้ร่ำรวยปังๆกันนะคะสวัสดีค่ะ